วันนี้นะครับมา ดูพัสดุนะครับผมส่งมาจาก
อ่ะ
บางพลูปากเกร็ด
แกะเลยแกะเลย พี่จ๋าสวัสดีค่ะ อยากได้อะไรจ๊ะ
ชุดค่ะ
<laughs> อ่ะพี่แนนพี่แนนดูพี่จ๋าหน่อยลูก แกะเลยแกะเลย
นี่เป็นชุด
อ๋อเป็นชุด
โอ้
อ่ะขอดูเสื้อ เป็นเซตเนาะ
น่าจะเป็นชุดเซ็ต น่าเป็นเกง
อืม
อืม
แกะคลี่ให้ดูดีๆ
อืม
อือฮึ
อืม
อืมใส่กระดุมให้หน่อย อันนี้อีกกล่องหนึ่งมาจากอุบลนะคะ กล่องนี้มาจากอุบลนะ
เอาเบาจังเลย
พี่จ๋างานอะไรอีกแล้วรอบนี้ เอาจริงดิ ไปได้อะไรมา เหรอ แก้บน แก้บน นี่เป็น เอ่อ เอ่อเขาเรียก เอ่อ ผ้ากาบบัวจกดาวจากอุบลราชธานีนะคะผืนนี้นะ
แต่สวยไม่เป็นกะ
สวย อ่ะ สลับสลับ เอา เอาลงขึ้นลงสลับตังค่ะ สลับมา
ปักแน่นๆ
สลับมา สลับ <laughs> ตรงนี้เป็นตีนสิ้นนะ
ไหนตีน
นั่นน่ะ ที่ป้าเอาขึ้นนะป้าสลับ อืม สวยนะคะ นี่ อันนี้คือผ้ากาบบัวจกดาว อุบลราชธานีนะคะ นี่ ผืนนี้เป็นของอุบลราชธานีเลยสวยนะคะ งานกาบบัวจกดาว ผ้าไหมนะคะ พรีเมียมนะ สวยเลยผืนนี้ถ้าใครชอบนะคะก็
ทอมือนะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ เย็นนี้นะคะ ที่เพจมนตรามหารานีนะคะ ไลฟ์สดเวลาสองทุ่มนะคะ เจอกันได้เลย ฝากด้วยนะคะ แม่แม่ อุ้ยตายแล้วผืนนี้สวยจริงๆ เหลือบงาม นี่จกแบบแน่นๆเลยนะคะ
นี่ดูด้านหลัง
อืม
นี่
จกแบบแน่นๆเลย นี่คืองานจกเนาะ
ใช่
เป็นงานจกเขาเรียกกาบบัวจกดาวเนี่ยค่ะ ผ้ากาบบัว จากอุบลราชธานีนะคะ ผืนนี้ของดีจังหวัดอุบล โอเค วันนี้เปิดที่สองเจ้านะเฮียนะ ใครอยากส่งผ้าไหมมาขายนะคะ ติดต่อเพจเราได้เลยนะคะ เพจเราชื่อเพจว่าเพจมนตรามหารานีนะคะ เราจำหน่ายผ้าไหมแท้ทอมือทั้งหมดเลยนะคะ รับซื้อแล้วก็ขายผ้าไหมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อยากได้แบบไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ผ้าที่ร้านสวยๆทั้งนั้นนะคะ ใครอยากจะซื้อก็สามารถเข้ามาดูที่เพจ หรือว่าใครอยากจะขายก็ทักมาได้เลยค่ะ เราให้ราคา ยุติธรรมนะคะ ลูกค้า